สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มาเข้าป่านะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะ เมื่อเช้าไม่ตกนะคะ เพิ่งมาตกอะไรเงี้ย นี่เจอเห็ดผึ้งแล้วนะคะ ว้าว ดอกแรก <laughs> ดอกแรก ไม่มีถุงมือเลยไปหาซื้อแล้วนะคะ เขาบอกว่ามันขาดตลาด เขาผลิตให้แต่อ่า พวกบ้านพักคนชราโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ก่อนนะ แล้วไอ้ที่ ตามห้างทั่วไปอ่ะ ไม่มี ขาดตลาดนะคะ ดอกแรก นี่นะจ๊ะ ไปจ้า ขอให้หมานๆนะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ เจออีกแล้วหนึ่งดอกเนาะ หนูเดินมาเอ้าฝนตกเฉยเลยอะ ตอน ตอนที่เราขับรถมามันไม่ฝนตกนะ เฮ้ย ดอกเล็กมาก นี่ เล็กมากเลย กล้องโฟกัสไหม อุ้ย น้องทาก น้องทากจ๋า นี่ มาค่ะ มาตัดขากัน ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหมนะคะ มันมืดมืดไงไม่รู้อะ มิวก็ขอบคุณทุกเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ที่บอกว่าสามีจะตกงานเนาะ เขาก็ยังเครียดอยู่นะ นอนคิดทุกคืนนะ มิวก็ขอบคุณมากนะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ นี่ มาค่ะเพื่อนๆมาเก็บกันเจออีกแล้วนะคะ สองดอกนะจ๊ะ นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งน่าจะมีคนมาเก็บแล้วนะคะมิวก็เก็บ ตามตูดเขานะ เห็นไหม เนี่ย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  มีคนมาเก็บแล้วเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาเก็บกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะคะ นี่แบบลูกเจี๊ยบอะไรเงี้ย อุ้ยมีน้องทากด้วยนี่ไง มีลูกมาด้วยตรงนี้นะคะ นี่โอ้โหสวยมาก อันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้น่าจะมีคนมาติหรือว่ามีคนมาเก็บแล้วนะเนี่ยเห็นไหม อีกดอกหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ นี่นี่นี่ โอ้ยสองดอก ลูกมันฝาแฝด เห็นไหม งามมาก นี่ เดี๋ยวหา เดี๋ยว เดี๋ยวมาตัดขากันนะคะ เพื่อนๆค่ะเจออีกแล้วค่ะ ดู นี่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 หมิวนะคะกำลังจะตัดขาเนาะ นั่งไปปุ๊บ มองเห็นเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดกัน นี่ลูกเจี๊ยบ สองดอกค่ะ ว้าว นี่ ว้าย หมิวก็เก็บไปเลยนะคะ ก็ต้องต้องขอโทษขออภัยด้วย เอ้ยนี่ไง ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะที่ ไม่มีถุงมือนะ อันนี้แบบนี้นะคะ แกงอร่อยมาก มาจ้า มาตัดขากัน มาตัดขากัน อันดอกเล็กนะคะ ที่มันหลุดมาแล้วมันก็เก็บเลย นี่ ฝนตก วันนี้วันหยุดนะคะ วันพฤหัสเนาะ แต่ให้ทำงานนะคะ งานกลุ่มอะ สวยมากเลยเห็นไหม เห็ดผึ้งเพิ่งขึ้นนะ น่าจะมีคนมาเก็บไปก่อนแล้วล่ะ ก็เก็บตามหลังเขา ใครสนใจนมผึ้งนะ ทักหาได้นะคะ ก็มีกระปุกเล็กแล้วก็กระปุกใหญ่นะคะ ตอนนี้กระปุกเล็ก เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะ กระปุกใหญ่ร้อยเอ้ยหนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งจ้า กระปุกเล็กกินได้สี่เดือน แต่ที่ฟินแลนด์กระปุกเล็กไม่มีนะคะ ตอนนี้ที่ฟินแลนด์นะคะ ของยังมาไม่ถึงนะ ล็อตสองเนาะ คือหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ ล็อตหนึ่งกับล็อตสองหมดแล้ว ตอนนี้ ล็อตแรกได้อาทิตย์หน้านะคะ ล็อตสองน่าจะช้านิดนึง เพราะว่า แต่มีคนจองหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องมัน delay นะ แต่แต่ตอนนี้ ของมาแล้วนะ น่ารักมากเลย ถ้าเอาไว้มันก็จะขึ้นอีกนะ แต่มัน เจอแล้วมันเราฮะ ยอ มิกะ เขาเครียดนะ แต่มิวก็พยายาม เห็นไหมมิวก็ชอบทำให้เขาหัวเราะอะไรเงี้ยนะ เขาจะได้ไม่เครียด ไปจ้า หาต่อจ้า มิกะเอาเห็ดมาส่งแล้วจ้า เห็ดดำ Kiitos <laughs> ระวังนะยุงเยอะด้วย เจออีกแล้วนะคะผึ้งลายนะจ๊ะ นี่โอ้สามดอก สามดอกจ้าสามดอกค่ะ นี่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  ว้าว นี่ อุ้ย รอบที่แล้วนะคะหมิวเอาไปแกงเนาะ แกงใส่ย่านางแต่หมิวไม่ได้ทำคลิปนะคะ แต่หมิวลงเป็น อุ้ย สีดอกค่ะอุ้ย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 นี่ นี่อะไรเอ่ย นี่นะคะ โอ้ยเห็ดผึ้งน่ารักมาก ไม่นี่ไงอันนี้เน่าแล้ว เน่าแล้ว มีลูกมัน ไปแล้วฝนมันตกเนาะ นี่ มิกาบอกเธอฉันเจอเห็ดผึ้ง มิว่าโอเคเดี๋ยวฉันเดินไปนะ โอ้ยสีดอกค่ะ นี่นะ มาค่ะ อุ้ย นี่ น้องท่าของเรา รอบก่อนแกงเห็ดรวมนะคะ เห็ดรวมอะ เห็ดรวมมิตร <laughs> อร่อยดี นี่ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหมนะ น้องทากเยอะมากเลย อันนี้ป่าเก่านะคะ ป่าใหม่เนาะที่เจอเห็ด อ่า เห็ดเหลืองเยอะๆ ยังไม่ได้ไปดูเลยนะ มิกะทำงานอีกทีเนาะวันอาทิตย์ เขาหยุดหกวันนะ <laughs> ดูมันมีลูกมันด้วยนะคะ เห็นเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เอ้ย ลูกเห็ด นี่ ไปจ้าหาต่อค่ะ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆเห็ดผึ้ง เห็นไหมนั่นน่ะเห็นแต่หัวนะคะ เออ นี่โอ้ย สองดอกค่ะสองดอก เพื่อนๆเห็นไหมใครตาดี ใครตาดีบอกมาเลยนะ นี่นะคะหนึ่งดอกเนาะหมิวเห็นแค่ดอกนี้เนาะปุ๊บดูฝั่งนี้นะจ๊ะนี่ นี่ เรามาเก็บดอกนี้กันเลย ดูขาดูต้นขามันอะทะลุเลย โอ้ย ดูก่อนเผื่อเจออีกนะอุ้ยน้องทาก ไอ้ทากเล็กๆแบบนี้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะแต่แต่ถ้าเป็นทากแบบอันใหญ่อะสีดำนะคะอันนั้นแบบ น่ากลัวมาก มาค่ะมาตัดขากัน เฮ้ยเพื่อนๆค่ะนุ่นกำลังจะนั่งเลยกำลังจะตัดขานะ เจออีกแล้วค่ะเห็ดผึ้ง นี่ เจออีกหน่อยเหอะโอ้ย นี่ นี่นะคะ ว้าว อุ้ย ดอกใหญ่เหมือนกันนะ นี่นะคะ นี่เจออีกแล้วจ้า นี่นะคะ หุย ดู เอา หัวหลุดเลยอะแต่มันเน่าแล้วนะคะเห็นไหมเนี่ย เน่าแล้วอะ ขึ้นราแล้วนะ ดูอีกนะคะเผื่อเจอ หาดูก่อน เขาอาจจะแบบ มองไม่เห็นอะไรเงี้ยนะเราก็ เดินเก็บตามเขานะคะตามหลังอะไรเงี้ยนะ มีกะเดินมาแล้ว <laughs> ได้บ่ได้บ่ เฮ้ยนั่นไง เพื่อนๆเจอไหมมันล้มนะคะ เนี่ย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  เห็ดผึ้งอุ้ยนี่นี่เกือบเหยียบ โอ้โห ตื่นเต้นหัวใจจะวาย นี่ อุ้ย เรียนแบบหนุ่มกรรชัยนะคะ พี่หนุ่มสายอุ้ย อุ้ยอุ้ยถ้าใครชอบ ถ้าใครเคยติดตามพี่หนุ่มไอ้นกไอ้โหนกระแสนะคะ แกจะชอบพูด อุ้ยอุ้ยอะไรเงี้ยนะ หามากเลยนี่นะคะ ว้าว เนี่ยเห็ดแบบนี้แกงอร่อยมากจะบอกให้อุ้ยสี่ดอกแล้ว สี่ดอกแล้วไม่คิดว่าจะเจออ่ะเห็ดผึ้ง ไปจะหาต่อจ้าเผื่อเจออีกเนาะ ก็ กล้องมัวหรือว่าแบบ มันไม่ชัดอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยนะคะมิวพยายามแบบเดินช้าๆแล้วนะ นี่นะ อันนี้เน่าแล้วนู่น เน่าแล้ว
Kolme. Kaksi on niinku kaatu, että yhden varmaan
เฮ้ย เฮ้ย
kaatuu.
นู่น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 
Voi ottaa.
นู่นเจอไหมเจอไหมนั่นน่ะ ใต้ไม้ไปค่ะไปค่ะ ตอนนี้ตะกร้าหมิวนะคะอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะ เออ เยอะมากเลย ฮะ
Täälläkin on kaksi.
ตัตติ โอเค มิกะเจอ มิกะเจอตัตติแล้วเดี๋ยวมิวจะไปเก็บ เฮ้ยว้ายสองดอกจ้าสองดอกสองดอกเห็นไหม เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ อุ้ย อุ้ย นี่ เห็นไหม นี่นะคะ ว้ายสวยมาก นี่ โอ้โห เนี่ยไม่ชอบประมาณนี้นะคะเนี่ย ประมาณนี้จริงๆมันจะอร่อยมาก เห็ดป่าเนี้ยเพิ่งขึ้นนะเห็ดผึ้ง เห็นไหมตอนที่หมิวมาเก็บตอนนั้นอ่ะมัน ยังไม่ขึ้นเลย มันเพิ่งขึ้นอ่ะ นี่ ไปค่ะ ปิกะเจอ ละ
Mä unohdan helposti, missä ne on aina.
มิกซี่มินาอันนี้ ยอ นี่นะคะมิกะเจอเนาะ หมิวเดินผ่านแล้วนะไม่เห็น นี่ เห็นไหมลูกเจี๊ยบเยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เสียนดิน ไปค่ะ ตอนนี้สามีนำทางอีกแล้วนะคะ นำทาง
Älä, tai minä kaadan, mutta
ไหนนี่เหรอ อ๋อ Joku leikkaa vai?
Niin. Ehkä eläin juoksee ja kik sitten kun kaurista tai peura tai
นี่นะคะมิกะพามาดูเนาะอันนี้น่าจะไปแล้วนะ เออมันได้อยู่ ได้อยู่นะคะ น่าจะสัตว์นะคะมากินมาแทะอะไรเงี้ยเนาะเห็นไหม ก็เอา สามดอก สามดอกสามดอก นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย น้ำเต้า <laughs> ใหญ่มากอะ
Käykö hakemassa tuolta ylhäältä se yhden vielä vai?
Joo, mä voikka se on vähän sitten. นี่นะคะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ เดินมาเอาตะกร้าเจออีกแล้ว ยังไม่ได้ตัดขาเลย นี่ มันเล่นซ่อนแอบอยู่นะคะ แล้วก็ตามตัวหาเจอนะคะ เห็นไหม เห็ดเล่น ว้าว สวัสดีจ้า นี่เรามา เยี่ยมเยือนเธอแล้วนะ สวยมาก นี่นะคะ มีแต่อ่อนๆเลยนะคะ มามารอบนี้ <laughs> ไปค่ะ หาต่อ เผื่อเจออีกเนาะ เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวไปนี่ไง อยู่เจอแบบแต่มันเล็กมากเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ย เล็กมาก เล็กมาก เอาไว้ก่อน รอบหน้านะ ก็น่าจะโตจะโตแล้วนะคะ ก็ ให้ เพื่อนๆ คนอื่นมาเก็บ เอาไป อืม อันนี้น่าจะไม่ใช่เห็ดผึ้งนะคะ ไป เราไปตัดขากัน พยายามเดินช้าๆนะคะ เดินนะคะเนี่ยเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้เนาะ ได้เยอะมาก ได้หลายดอกนะคะ มีกะมายืนรอแล้วนะ <laughs> นี่ เนี่ยมีชอบแบบนี้นะคะ เห็นไหม ปลวกกินนิดนึง ข้างใน โอ้โห อวบมากเลยเนาะเนี่ย ตัดดิ ทากดิน เอ้ยทากดินค่ะ เสี้ยนดิน เหมือนเราตัดแบบนี้นะคะ เราไม่รู้นะคะ ว่ามันมีเสี้ยนดินอยู่ข้างในไหม ตอนที่หมิวไปทำกับข้าว ตอนที่ตัดเป็น อ่า ผ่าดูข้างในอะ เสี้ยนดินอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีรูมันเนาะ วันนี้ได้แต่ดอกอ่อนๆเลย ลูกเจี๊ยบ เห็ดอนุบาล เนี่ยประมาณเนี้ยอร่อย นี่ ว้าว กะมายืนคุมละ
Tulee matto tänne vasta.
ฮะ
Matto tulee nyt.
ซอยตาไว้
Mutta viesti.
Pitää mennä hakemaan kuormaket.
Ei kun se on sotku.
อ่า มิกะสั่งพรมนะคะ หลายอาทิตย์แล้วเพิ่งเพิ่งได้วันนี้ สองสามอาทิตย์แล้วมั้งสองอาทิตย์ สองอาทิตย์กว่านะ พรมใหญ่ อุ้ย อยู่ติดถนน เสียงดัง ดูเห็ดนี้ <laughs> ขาโดนทากกินหมดเลย โห หัวไปหมดเลย เอาแต่ขามัน ถ้าเห็ดผึ้งแบบขึ้น ไม่ว่าอีกสักสองสามวันน่าจะขึ้นนะ เพราะว่ามันถ้าถ้าฝนไม่ตกอะ แดดออกนิดนึง เห็ดผึ้งขึ้นเนี่ย รอบนี้นะคะ น่าจะเอาเข้าช่องฟิตหมดเลยนะ เพราะว่าหมิวยังไม่มีเห็ดผึ้งแช่เลย ไปจ้าหาต่อค่ะ แล้วเราก็จะเดินกลับบ้านละ นี่ ได้แค่นี้ เพื่อนๆคะเจอกันแล้วดอกหนึ่งนะคะ นู่น มิกะเขาดองไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาเจอ เขาก็เลยดองไว้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม นั่นอะ <laughs> อุ้ยสองดอก มิกะกักสิ
Joo.
Sinä näen yksi vai? ฮะ
Joo,
Kolme.
yksi minä varmaan näin vai onko minä?
Yksi, kaksi, kolme tuolla.
Mutta tota minä en nähnyt, ei.
<laughs> มิวนะคะมองเห็นดอกนี้นะคะ แต่มิกะน่ะเขาไม่ได้เห็นดอกนี้นู่น มิกะเห็นดอกนู่น <laughs> สามดอก โอ้ นี่นะคะสามดอกค่ะ มาจ้า อุ้ย นี่ หูยสวยมาก นี่ นี่โห ขาโคตรใหญ่เลย นี่ อุ้ย เฮ้ย เนี่ยมิกะไอเนี้ยเหมือนเหมือนตะขาบเลยนะคะอันเนี้ยหมิวกลัวมาก คล้ายๆตะขาบบ้านเราอะ นี่ สวยมากเลย ไปค่ะไปตัดขากัน นี่ถ้าเจอแบบใหญ่ๆแบบนี้สักสองดอกนะคะ เต็มตะกร้าเลย นี่ อันนี้ที่เก็บเมื่อกี้นะคะสามดอกอะ จะพามิกากลับบ้านแล้วนะคะ จะไปออกกำลังกายต่อหกโมงเย็น เสียงรถ ดอกงามมากเลย ดีนะมารอบนี้ได้แต่แบบสวยๆอ่ะ หมิวฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องหมิวด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะตอบคอมเมนต์ช้านิดนึงนะ ยุ่งนะคะ <laughs> ขายของด้วยเนาะ เรียนด้วยอะไรเงี้ย นี่ งาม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 อันเนี้ย ลูกมัน โดนแทะไปละ เสียงนกเสียงกาเสียงรถ นี่โอ้โห สวยมาก ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องหมิวด้วยนะคะวันนี้ก็พอแค่นี้แหละไม่ได้เก็บเยอะเอาเยอะนะคะ ก็ประมาณนี้แหละมีเวลาน้อย ไปแล้วนะคะฝากกดติดตามด้วยนะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ ตอนนี้นะคะก็ไปสั่งอันนี้มาเลยนะคะ ซูชินะจ๊ะ นี่เก็บเห็ดเสร็จเขาไปซื้อซื้อซูชิมากิน เดี๋ยวใช่มิกะรีวิวให้ดู ใช้ตะเกียบไม่เป็น ใส่วาซาบิเยอะๆ
Aa, wasabi, unohtaa.
ไม่ว่าอะไรตาตาล่ะ กลัว
Mm.
ไปตัดผมมามานะคะ ขึ้นจมูกไหมเนี่ย วาซาบิอะ ไปซื้อร้าน ที่พี่ฝนทำงานนะ
No, hyvä.
ที่รู้จักกัน
Ei se ole pitkä aika ihan hyvä.
เขาบอกว่าอร่อยนะคะซูชิเนาะ ซื้อในไร่เสี่ยวนะคะ S Market นี่ ชิมอีกอันนึง
Sinulle.
เดี๋ยวสินะว่าเสียนสิ ก็จะตะเกียบไม่เป็น Hyvä. Paljon laita lisää. ใส่เยอะๆเออใกล้กัน อืม น้ำ เพิ่มพลังนะคะ คือป่ะ
Ja.
ฮะ อุ้ยหน้าแดงเลยอ่ะ
Wasabi.
หน้าแดงเลย น้ำตาน้ำตาไหล Not เผ็ด